แอนนี่ก็เลยเผลอจ้องนานไปหน่อย
มาแม่อ่านให้ฟัง อ่ะหน้าไหน เปิด เปิด เอาหน้าไหน เปิด เอมี่เปิด
ปากหวานนะเราอะ
โอ้ยไม่หักแล้วไม่หักเดี๋ยวเดินไม่ได้
A B C
แอนนี่พูดจริงๆนะครับ
A B C
อุ้ยผิวไอ้นี่
เปิด
ถ้าแอนนี่เป็นผู้ชาย
สวยจังเลยยุ้ยดูนี่ ขนาดผู้ชายนะเนี่ย
แอนนี่จีบพี่รุ้งตั้งนานแล้ว
อ่านลูก
อ่าผิวใสอะ
A apple
แสดงก็เด็กๆนะเนี่ย
A apple
ทีเนี่ยโตกว่า
บ้า พูดอะไรอ่ะแอนนี่
ใช่ไหม A apple เปิด
เดี๋ยว
เปิดเร็ว
ชายมาเขาก็อกหักแย่หรอก
คนแม่งหล่อใส่อะไรก็สวยนะ
ว่าแต่พี่รุ้งเถอะค่ะ สวยขนาดเนี้ยไม่มีแฟนจริงเหรอ
B ball ลูกบอล
อืม
C cat แมวเมียว
ทำไมอะ
เปิด D duck เป็ด
พี่ไม่เชื่อในเรื่องความรัก
E elephant ช้าง
หล่อจังยุ้ยผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยเนี่ย
พี่ไม่เชื่อ ว่าคนสองคนจะรักกันได้ตลอดไป
ผิวสวยดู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 มันดีใจ
F fish ปลา G gift ของขวัญ
แดกชามไม่คิดปลา
เปิดลูก เปิดหน้าต่อไป เปิดหน้าต่อไป
แม่งจะไม่อ้วนได้ไงวะงี้กินอะไรก็อร่อย
แต่ถ้าวันหนึ่ง
H horse ม้า
ที่ความรักมันจบลง
I ice cream เปิด
คนที่น่าสงสารที่สุด
เปิดลูก หน้าต่อไป เปิดเองเปิด
ก็คือลูก
เปิด เปิดมา
ที่ต้องมารับกรรม
อันนี้ก่อน
ในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
juice น้ำผลไม้ key นะกุญแจ เปิด เปิดต่อ เปิดต่อ หนูเปิดดิ แม่ไม่เปิด หนูเปิด
อากาศมันเย็น
L Lion สิงโต
พี่รู้เนี่ยนะ ที่บ้านของน้องรุ้งเขามีกันอยู่แค่สามพ่อแม่ลูกนะแต่ย้ายไปทำธุรกิจที่อังกฤษจนร่ำรวยอยู่ทางนู้นพี่พี่ยังงงอยู่เลยอะโปรไฟล์ดี
M monkey ลิง
ผู้ชายคนนี้สวยจังชอบ
อย่างน้องรุ้งไม่เห็นจะต้องมีความจำเป็นอยู่ที่สังกัดเราก็ได้
ผิวสวย
แต่เชื่อไหมน้องรุ้งมาสมัครด้วยตัวเองเลยนะ
ถ้าบ้านเขารวยขนาดนั้น
N nest รังนก
แล้วทำไมเขาปล่อยให้ลูกสาวเขาอยู่ในประเทศไทยคนเดียวล่ะพี่
O orange ส้ม
เออ
เปิด
อันนี้ก็ไม่รู้
เปิดค่ะ เปิด
เอ๊ะ
อ่ะแม่แม่ไม่อาให้เอมี่เปิดแม่ให้เอมี่เปิดให้แม่หน่อยเปิด
หรือเขาเห็นว่าลูกสาวเขาดูแลตัวเองได้ ก็อย่างที่เห็นโอ้ยก็อย่างที่น้องเอกเห็นนั่นแหละน้องรุ้งเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างจะไว้ตัวเข้ากับคนได้ยาก
เปิด อ่ะเปิดก็ได้อ่ะ
พี่ยังงงอยู่เลยนะคะว่าทำไมถึงมาสนิทกับแอน
P pear ลูกแพร
มันเป็นกระเทยไหมเนี่ยไม่เป็นหรอกเนี่ย
Cot เบาะรองนั่ง
เนี่ย
ก็เพราะผม
มันเล่นไปตาม
R
ไงพี่
ท้องเรื่อง
rose
เขาเลย
เฉยๆ
ดอกกุหลาบ
สนิทกับผมอะถ้าผมเป็น เอกอะ
S sun
งั้น
เขาไล่
พระอาทิตย์
จะถอดวิกเรื่อย
ผมตั้งแต่วันแรกแล้ว
ถูก
T tiger เสือ
เล่นไปเล่นมาโดนดึงวิกออก
U umbrella ร่ม
พี่ลิลลี่
ผู้ชายคนนี้หล่อเยอะเนี่ยขาว
แล้วที่บ้านลุงเนี่ยเขารักกันดีไหมพี่
ผิวดีจังเลย
พี่ก็ไม่เคยเจอพ่อแม่เขาจริงๆนะคะ
V vegetables ผัก
แต่เท่าที่เห็นผ่านๆตามคอลัมน์ก็สิบไฮโซก็รักกันดีนะ
คนทอยไหมปี
W watch นาฬิกา
ปวดคอที่หายกู เออ
เดี๋ยวจะตายจากกันนะไม่ได้
กู ไอเนี่ย
X ไซโลโฟน
ช่วยดูแล
มันกินโดนไอ้นี่
Y ยอชต์เรือยอชต์
ตอนที่กูหาวอ่ะ
Z ซีบราม้าลาย
อุ้ยตะคริวกินปากพ่อมึงเรื่อยเลย
กินนี่คอ
สนับสนุนโดย
มันมันเนี่ย
วาโก้ไวเลส
วันมันเป็นนี่
ต้องถอน
พลัสสวย
ไม่ใช่เหรอ
ฟัน
สบายทรงดีไม่มีโครง
พอหาว พอหาวปุ๊บพออ้าหาวนะตะคริวแดกเลย
อยู่ด้วยกันนานๆเนี่ย
แดงแล้วมันดู
ถอนฟันใส่ฟันปลอม
เฮ้ยไอ้ชิบหายแดกกลับเปล่าๆนั่น